ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิวโรเบอร์สันของลิเวอร์พูลนะครับผมแบ็กซ้ายอาจจะไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดนะครับผมแต่ก็ถือว่าเปิดบอล เทียบเท่าตัวที่ดีที่สุดนะครับผมแต่เป็นสไตล์ ที่เน้น ไม่เชิงเน้นหรอกสไตล์ที่มีเบี่ยงเข้าในเพื่อทำประตูได้นะครับผมนะเป็นแบ็กจอมทำประตูนั่นเองนะโอเคนะโรเบอร์สันเหรอไป นะฮะเท้าซ้ายเปิดบอลริมเส้นน่าจะดีนะครับผมยืนปีกซ้ายได้นะ stat นะครับผม97นะ boost แล้ว เกมรุก73 ball control 78เลี้ยงบอล80ได้บอลกับตัว78นะส่งสั้น76เปิดบอล89นะฮะ แล้วก็จะมีลูกตั้งเตะ71ความโค้ง81เกมรับ78 tackling 82 aggression 90 engagement 86นะฮะมี speed 88 speed ต้น88พลังการยิง78กระโดด70แข็งแกร่ง72 balance 73แล้วก็ stamina 99อันนี้สุดเลย stamina 99นั่นคือสุดเลยนะครับผม97 boost มา99ก็เท่ากับตัวอื่นนะถ้างั้น stamina ก็รวม boost นะก็เท่ากับตัวอื่นแต่ตัวอื่นเนี่ยมัน99อยู่แล้ว แล้วเวลา boost เนี่ยมันก็ได้แค่นั้น <laughs> มันไม่เกิน99อ่ะนะโอเคอยู่นะตัวเนี้ยนะครับผมโอเค skill นะครับผมมียิงโดยไม่ต้องจับบอลว่ะนะยิงไม่ต้องจับบอลเล่นบอลจังหวะเดียวเปิดบอลพุ่งเปิดบอลริมเส้นตามประกบคู่ต่อสู้ตัดบอลสไลด์ตัดบอลท่ายากกัปตันแล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดีนะไม่สามารถเพิ่ม skill ได้เพราะว่าเป็น feature เขียวพร้อมใช้งานนะครับผมโอเค ลิเวอร์พูลนะครับผมโรเบอร์สันนะ ลิเวอร์พูล ยุโรปพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลอาร์ ลิเวอร์พูลอาร์นี่คืออะไรวะ Red เหรอ ลิเวอร์พูล Red เนี่ยเหรอ ลิเวอร์พูลอาร์ น่าจะใช่แหละ นะครับโอเคไปลงสนามกันดีกว่านะครับผมไปฮะ โอเค ผมมา
Well, of course, there are few feelings in football better than that which accompanies promotion.
เกมแรกสำหรับโรเบอร์สันนะครับผม ดูซิว่าจะเล่นได้หรือเปล่าส่วนตัวไม่เคยเล่นไม่เคยใช้มาก่อนนะ
The non-stop torrential outpouring of
โรเบอร์สัน
good feeling
นะที่หลักก็พวกคานเชโลอย่างเงี้ยใช้บ่อย
is the perfect overture to today's proceedings.
โรเบอร์สันไม่เคยใช้ว่ะนะโรเบอร์สันได้บอลนะผม
Now they want to get it back.
จังหวะเกมรับต้องเคลียร์ไปก่อนนะ ผมโดยเด็ด
Played up to go back.
ขาดฮะ มีโรเบอร์สันโอ้โหเข้าในอย่างงี้ยิงด้วยซ้ายโอ้โห ไม่จอมทำประตูจริงว่ะนะมันไม่ได้อยู่ริมเส้นนะมันอยู่ตรงกลางเลยอะนะเติมมาแบบตรงกลาง
Pedri.
อะ
Bernardo Silva bounce gone, and we still await the first goal.
มา วิ่งลงอย่างนี้ วิ่งลงอย่าง นี้ stamina เยอะ เอาอยู่ไหมโอ้โหยังครับผมแม่เอาไม่อยู่ลูก นี้
He's made sure Liverpool draw first blood here.
ที่บริการนะผมโรเบอร์ สัน
Yeah, and they know there's plenty of work left in this one
แตะบอลยาวไป แล้ว โรเบอร์สันฮะ จ่ายออกมาแม่จ่ายไม่ผ่านลูกนี้นะครับผม
Throw.
รู้สึกว่าบอลกับตัวอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับผมมีลั่นบ้างนะโรเบอร์สันเบราโดซิวาฮะ โรเบอร์สันออกข้าง
Robertson.
ตรงนี้โดนดักฮะ โอเคผมจบเกมครึ่งแรกครับผมก็
So there we are, half-time.
โอกาสได้บอลค่อน ข้างน้อยเพราะว่า
Both teams head into their respective dressing room, and while there was a genuine flow about the game,
ไม่ได้ เติมเกมสูงจา กริมเส้นนะ ไม่ได้เติม
most importantly, there has been just one telling moment.
ริม เส้น นะครับผมแต่
It is still very tight here, the game still up for grabs,
มันจะเน้น เกมรับซะ มากกว่านะส่วนตัวที่มองมานะ เกมครึ่งแรกครับผม ก็
and the half-time score,
จะเน้นเกมรับ
1-0.
นะถ้าจะเติมก็คือเติมขึ้นไป ยิงนะไม่ใช่เติมไป
Any strong opinions on the first half?
แบบริมเส้นเพื่อไป เปิดบอลนะ
At least, Peter, not conceding another goal has kept them in this game, and they can up their response in the second half.
ไม่ใช่ นะครับผม เติม เข้ากลาง นะ วิ่งเติมเข้า กลางเพื่อ หาช่องยิงนะครับผมถ้าเป็นแบ็
Liverpool go in at half-time with a slender one-goal lead.
คแจมบุก เนี่ยมันจะเป็นแบบ เติมริมเส้นเติมสุดอะคือขึ้นสุดริมเส้นเลยอะแต่อันนี้มันไม่ได้แบบเติมริมเส้นนะครับผมเป็นการเติมแบบเข้ากลางเพื่อไปยิงนะแต่ไม่ค่อยเติมนะครับผม สไตล์นี้ไม่ค่อยเติมป่ะจะเติมเฉพาะโอกาสที่แบบ
There's the start of the second half. Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side of caution and from here we'll see.
โอกาส ยิงอะ นะ โอเค สั้นพลิก มา นะครองบอลก็ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับผม
He's shifted. And the keeper has reacted superbly there.
นะฮะ ก็เน้น เกมรับแหละนะครับผมส่วนใหญ่ก็เน้นเกมรับแหละ
Griezmann sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
โอกาสขึ้นไปยิง ก็ค่อนข้างน้อยนะครับผมเกมครึ่ง แรกก็มีโอกาสยิง 1 ครั้งแต่ติด บล็อก
Madrid with their first corner,
นะฮะส่วนใหญ่ก็
first in the game for either side, actually.
ยืนหลังเน้นเกมรับที่โรเบร์ตสัน
Robertson.
เกือบเสียเหมือนกัน นะมาปะเป้เฮ้ยโรเบร์ตสันขึ้นว่ะขึ้นแบบบังคับขึ้นนะ
Now Mbappe. Robertson
ไปแล้วก็แทงทะลุ ช่อง
fiddles it through.
ไม่น่า ทันนะครับผม
Robertson is in a really good position now.
ที่โรเบร์ตสันฮะไม่ถึงอีกนะครับผม แม่จังหวะวิ่งกลับเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาว่า
Cuadrado.
stamina ก็เยอะ
Real chance to break.
นะ stamina เยอะเรื่องวิ่งไม่ใช่ปัญหา
Not the most accurate pass.
โรเบร์ตสันดักได้ อะไป ขึ้นหน้าขึ้นหน้าขึ้น หน้า
Robertson goes steaming forward.
ฝากเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนคืน
Pinches it off him.
ไม่ถึงอีกนะครับผม
Kvaratskhelia.
คือเกมรุกอาจจะไม่ได้หวือหวานะโรเบร์ตสัน
Pedri. And the counter is on.
นะอ่านเกมสวยลูกนี้นะครับผมตัดบอลได้ฮะ
To the right. Well, there's plenty to like about this approach.
จ่าย ขึ้นหน้า ออกข้าง
Get your head down,
แทงมาให้ โรเบร์ตสัน
keep battling away, and eventually things might change for you.
คืน แล้วก็ แทงมาอีกทีได้ไหมได้ แต่ เปิด
Played in by Robertson.
โอ้โหบอลพุ่งดีเหลือเกิน
There's a real appetite from them to finally put this game to bed,
บอลพุ่งดีนะ เปิดริมเส้นนะครับ ผมแต่โอกาสเปิด ค่อนข้างน้อยนะ
but
อ้าวโรเบร์ตสันดักได้มา
will they?
ขึ้นเหมือนเดิม ขึ้นเหมือนเดิมแม่ นะฮะ
De Ligt.
ยังได้อยู่
And it's Bernardo Silva.
มาให้โรเบร์ตสันก็ยังไม่ถึงนะครับ ผม
And that's another good win of the ball.
ปะเป้ฮะ โรเบร์ตสันรออยู่
Minute added time.
เท้าซ้ายโค้งๆไม่โอ้โหไม่ยิงอ่ะ
There's the ball in.
เดี๋ยวบอลตกใส่เท้าไม่ยิงอ่ะ เคเจซุส
Referee looks at his watch and blows his whistle.
โอ้โหนะครับผมจบเกม แรกนะโรเบร์ตสันรู้สึกว่า
Liverpool win it by the only goal. The result, no question, the most important thing, however it came.
มันอาจจะเป็นสไตล์ ที่ ไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่นะครับ ผม
Final score,
ไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่
1-0. Mbappe
และมันไม่ได้เติมริมเส้นไงนะถ้าเติมริมเส้นก็ต่อเมื่อบังคับอ่ะบังคับให้มันเติมแบบลูกชิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะเกมนี้ได้ไปเท่าไหร่ Robertson เว็บได้ไป6นะครับผมก็เสียบอลเยอะเหมือนกันนะ ครองบอลเสียบอลเยอะนะแต่จังหวะเติมจังหวะเชื่อมเกมมันก็โอเคนะครับผมก็ไม่ได้แย่นะมีโอกาสยิง1ครั้งแต่ติดบล็อกนั่น Robertson เป็นแบ็คที่ เติมตรงกลางเพื่อไปยิงนะครับผมเปิดบอลริมเส้นเปิดดีนะเปิดบอลพุ่งเลยนะโอเคเกมแรกถือว่าโอเคนะครับผมถือว่าดีนะไปต่อเกมที่2กันนะครับผมไปฮะ โอเคเกมที่2สำหรับ Robertson นะครับผมเกมแรกถือว่าทำได้โอเคนะอาจจะไม่ได้มีผลงานอะไรเยอะแต่ก็ ไม่ได้เสียตำแหน่งนะมันตัดบอลได้หลายครั้งอ่านเกมดีนะครับผมโอเค นะแต่จังหวะขึ้นเกมเนี่ยอาจจะขัดใจสักหน่อยเพราะว่ามันก็ไม่ได้เติมริมเส้นเยอะนะเอาไปทางเติมตรงกลาง นะ Robertson มาถ้าบังคับขึ้นอ่ะมันได้อยู่นะเนี่ยบังคับขึ้นอย่างเงี้ยมันก็วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเอ็มบัปเป้ก็รอนิดหน่อยแล้วก็เฮ้ยวิ่งขึ้นดิเนี่ยมันไม่ขึ้น จ่ายมาโอ้โห นะพอบังคับขึ้นหมดปุ๊บมันก็หยุดเลย มันหยุดเลยอ่ะหยุดวิ่งเลยอ่ะอันนั้นก็บอกโอ้โหถ้าจะวิ่งขึ้นได้เปิดแหม อันนี้คือข้อเสียเลยนะสำหรับแบ็กจอมทำประตูก็คือเติมริมเส้นมันอาจจะเติมไม่สุดนะแต่จังหวะจบสกอร์เนี่ยมันมาแน่นะเดกาครับผมเอ็มบัปเป้รออยู่โรเบอร์สันเนี่ยเติมตรงกลางอีกแล้วนะเติมตรงกลางอย่างนี้ ขอยิงโอ้โหดิดไซก้อยเหรอ ดิดเบาๆนะครับผมว่ามันถนัดเท้าซ้ายปั่นโค้งด้วยซ้ายก็ นี่ โอกาสยิง2ครั้งเลยนะต้นเกมเนี่ยโรเบอร์สันเพราะว่ามันจะเติมตรงกลางนะมันไม่ได้เติมริมเส้นริมเส้นยังเงียบเลยนะฮะโรเบอร์สันดักสวยนะครับผมอ่านเกมดีเหมือนกันนะเกมรับ นะเกมรับดีเกมรุกก็เน้นยิงนั่นแหละตามสไตล์เลยฮะโรเบอร์สันวิ่งขึ้นนะบังคับวิ่ง บังคับวิ่งครับผม บังคับวิ่งฮะ มาโอเดกาดให้โรเบอร์สันไปแล้วตรงกลาง มีเจซุสรออยู่ เอาปั๊มมาได้อย่างนี้ โรเบอร์สันอยู่ไหน โรเบอร์สันอยู่นี่ยิงเรียบร้อยไปดีโอเค เอาจนได้นะครับผมชอบวิ่งขึ้นมานักใช่ไหมเอาจนได้จริงๆอ่ะ หนึ่งลูกจากโรเบอร์สันนะครับผมนี่แหละแบ็กจอมทำประตูมันจะประมาณนี้แหละมันไม่ได้เติมริมเส้นเพื่อเปิดนะไม่แทบคือแทบจะไม่เติมริมเส้นเลยอ่ะนะมันจะเติมตรงกลางเพื่อหาช่องยิงซะมากกว่าสไตล์นี้ปัปเป้ครับผมมีโรเบอร์สันอยู่ไหมน่าจะเป็นโรเบอร์สันตรงนี้ไม่ใช่นี่หว่าโรเบอร์สันอยู่นี่ตีโรเบอร์สันฮะ สับเพื่อนก่อนคืน ไปแล้วไปรออยู่มาเติมมาอย่างนี้ถึงบอลก่อนไม่ออก ออกฉี นะแต่บอลได้หนึ่งครั้งนะครับผมจังหวะจะดึงบอลกลับเนี่ยออกไปแล้วนะสั้นทุ่มมา ปัปเป้ คืนโรเบอร์สันเติมดีพ่อหนุ่ม มันไม่เติมอะดูเดี๋ยวมันวิ่งเข้ากลางมันวิ่งเข้ากลางอะโรเบอร์สัน ยังไม่ได้ยังไม่ได้ โอเค หลุดไปแล้ว นะฮะหลุดไปแล้วก็เกมนี้ยิงไป1สำหรับโรเบอร์สันนะ สรุปง่ายๆสไตล์นี้นะครับผมเป็นเบคที่เติมเกมก็จริงแต่เป็นการเติมเกมเข้าตรงกลางนะเติมเกมวิ่งเข้าตรงกลางเพื่อหาช่องยิงนะไม่ได้เติมเกมริมเส้นเพื่อเปิดบอลนะ เติมเกมเข้าตรงกลางเพื่อหาช่องยิงแต่ส่วนใหญ่มันจะอยู่หลังนะอยู่หลังและเกมรับค่อนข้างแน่นนะครับผมช่วยเกมรับได้เยอะเอาง่ายๆนะช่วยเกมรับได้เยอะเติมเกมตรงกลางนะมีโอกาสได้ยิงนะครับผมโรเบอร์สันโอเคถือว่าเป็น2เกมที่ดีเลยนะสำหรับโรเบอร์สันนะประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.